วันนี้เนี่ยพลอยขอเอาใจทุกคนหน่อยว่ามาเรียนอังกฤษหนึ่งปีเนี่ยเราน่าจะไปเที่ยวที่ไหนได้บ้าง คือเอาตามประสบการณ์ของพลอยเลยนะว่าตอนที่พลอยมาเรียนปอโทหนึ่งปีเนี่ยพลอยไปที่ไหนมาบ้าง ก็แอบเยอะอยู่นะเท่าที่ list list ดูเนี่ย เดี๋ยวจะไล่ให้ฟังทีละที่หนึ่งเนาะ เริ่มต้นเนี่ยพลอยอยากจะบอกก่อนว่าคนที่มาเรียนเนี่ยแนะนำเลยว่าควรทำวีซ่าเชงเก้น คือมาถึงแล้วก็มาทำที่นี่ก็ได้ แต่ว่าต้อง plan ดีๆ เพราะว่าบางทีคิวทำวีซ่าไม่ได้ใกล้ๆนะคะ ไม่ได้ว่าสมัครปุ๊บเราไปยื่นขอได้เลย หลายๆคนต้องเจอปัญหาว่ากว่าจะได้คิววีซ่าเนี่ยหลายเดือน ก็อาจจะทำให้มีปัญหากับ plan ที่อยากจะไปเที่ยวในช่วงที่เราอยากจะไป เพราะฉะนั้นพลอยก็แนะนำว่าให้ทำวีซ่าเชงเก้นเอาไว้ บางคนก็จะทำวีซ่าอเมริกาด้วย อย่างเช่นพลอยเนี่ยก็ทำวีซ่าอเมริกาไว้เผื่อไว้ แต่สรุปคือไม่ได้ไปนะคะ ตอนนั้น budget ไม่มี ก็ได้แต่เที่ยวในอังกฤษแล้วก็รอบๆอังกฤษ ก็เข้าเรื่องเลยว่าของพลอยเนี่ยมาเรียนที่เบอร์มิงแฮมนะคะ ตอนนั้น แล้วก็พลอยมาเรียนเป็น Pre-Sessional English ก่อน แล้วตอนนั้นเริ่มเดือนสิงหา ก็ช่วงสิงหาเนี่ยจะเป็นช่วงเรียน Pre ใช่ไหม มันก็จะไม่ได้หนักมาก ก็จะมีเวลาแบบหนึ่งวันหรือเสาร์อาทิตย์ หรือบางวันก็ไม่มีคลาสอะไรเงี้ยพลอยก็จะไปเมืองใกล้ๆ อย่างตอนนั้นอ่ะพลอยก็เลือกไปบริสตอลไปบาธอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบประมาณสองชั่วโมงถึงอะไรเงี้ย หรือว่าจริงๆนั่งรถไฟไปออกฟอร์ดเงี้ยก็ได้นะ ก็ก็จะเป็นที่เที่ยวใกล้ๆ แต่จะบอกว่าช่วงสิงหาเนี่ยบริสตอลเนี่ยเขามีจัดงาน Balloon Festival ทุกปีนะคะ ก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่ของละแวกนี้ ใครที่อยู่ใกล้ๆ อย่างใครเรียนคาร์ดิฟอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้ลองไปดูว่างาน Balloon Festival เขาเป็นยังไงเนาะ แต่ว่ามันจะมีทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบกลางคืน อย่างพลอยไปดูตอนกลางคืนเนี่ยพลอยก็ต้องไปนอนที่บริสตอลหนึ่งคืน เพื่อรอชมเทศกาล ตุลาเริ่มเปิดเทอมเนี่ย ก็จะพลอยก็จะตั้งใจเรียนละ ตุลาพฤศจิกาอะไรเงี้ย จนเดือนธันวาเนี่ยก็จะเริ่มมีวันหยุดแล้ว แล้วก็ช่วงคริสต์มาสปีใหม่ก็จะหยุดเยอะ แน่นอนว่าช่วงธันวาเนี่ย ทุกคนคนไทยต้องรู้จักใช่ไหมคะ Winter Wonderland แนะนำว่าให้ลอง plan ตั๋วรถไฟลองล่วงหน้าก็จะ plan ได้ดีกว่า แล้วก็บางทีก็ถูกกว่าเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ย เพราะว่าพลอยเพิ่งเจอน้องคนไทยเนี่ย เดือนนี้เดือนตุลาเอง แต่ว่าเขา plan ตั๋วซื้อ Ticket สำหรับเข้า Winter Wonderland เรียบร้อยแล้ว พลอยก็เลยไม่รู้ว่าปีนี้คือเด็กที่มาเรียนเนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันอั้นมาจากช่วงโควิด ก็ไม่รู้ว่าจะแย่งกันหรือเปล่าเวลาไปเที่ยวที่ไหนที่ไหนอะไรเงี้ย ก็ต้องลอง plan ดูดีๆพลอยก็มีทริปนะคะ ตอนช่วงปีใหม่เนี่ย นัดกับเพื่อนๆไปแถบสกอตแลนด์นะคะ ไปไฮแลนด์ก็คือไปเที่ยวแถวเอดินบะระแล้วก็ ซื้อทัวร์ไปไฮแลนด์กัน อันนี้ก็จะค่อนข้างสะดวกว่าเรานั่งรถไฟอย่างพลอยนั่งรถไฟจากเบอร์มิงแฮมยิงยาวไปเลยไปเอดินบะระนะคะ ก็คือไปอยู่ในตัวเมือง เที่ยวในตัวเมืองนิดหน่อย แล้วก็ใช้เวลาประมาณ สาม วันนะ ซื้อทัวร์ ในทัวร์เนี่ยเขาก็จะมีรถบัส มีไกด์ มีที่พักให้อย่างเงี้ย ครอบคลุมหมดเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองดูว่ามีเวลากี่วัน เพราะว่าทัวร์มีหลายแบบนะ one day ก็มี สาม วันก็มี ห้า วันก็มี มันก็จะเป็นแนวธรรมชาติในตรงไฮแลนด์ ส่วนในเอดินบะระมันก็จะเป็นแนวเมือง แต่ว่ามันมีความสวยงาม เพราะว่าที่นี่ก็คือเป็นที่ที่ เจ เค Rowling มาแต่งนิยาย Harry Potter ใช่ไหม เป็นเมืองที่สวยอยู่เหมือนกัน ใครที่พอมีเวลาก็แนะนำให้ไป แต่ว่าช่วงตอนปีใหม่เนี่ยก็จะหนาวมากเลยนะ แล้วยิ่งสกอตแลนด์มันอยู่ข้างบนของอังกฤษอีก ก็จะหนาวมาก ตอนนั้นนะคะ ด้วยความที่อยากคุม budget ด้วย แล้วก็วัยรุ่นมากๆ ก็ ยิงยาวไปเลย พอเที่ยวสกอตแลนด์เสร็จ อยากจะมาเคาน์ดาวน์ที่ลอนดอน เราก็เลือกนั่งรถบัสกลางคืน คือไม่ต้องนอนโรงแรมหนึ่งคืนนะทุกคน แล้วก็ค่อยๆ แล้วก็นั่งรถบัสตลอดคืนเนี่ยเพื่อมาลงลอนดอนในตอนเช้า ใครอยากลองดูก็ลองหาตั๋วได้นะ มีตั๋วอยู่เหมือนกัน เคยทำแล้วมันก็โอเค แต่ว่ามันก็จะหลับๆตื่นๆหน่อย เพราะว่าด้วยความที่มันนอนบนรถอะเนาะ แต่คือ มันก็สนุกดี มันได้ประสบการณ์มากๆ แต่ว่าถามว่าอยากทำอีกไหมก็ตอนนี้แก่แล้วอะ <laughs> เสร็จแล้วก็เป็นช่วงเปิดเทอมแล้วใช่ไหมคะ ก็ ตั้งใจเรียนโดยที่มี plan ไว้ในใจแล้วว่าช่วง April เนี่ย ช่วงเมษา มันจะมีช่วงวันหยุดอีสเตอร์ แล้วก็เป็นช่วงที่จะสบายๆหน่อย พลอยก็เลยนัดกับเพื่อนที่ไทยเนี่ยให้เขามาเจอกันที่อิตาลี เราก็ไปเที่ยวด้วยกัน โดยที่ตอนนั้นเนี่ยพลอยไปอยู่ แปด วันเลยนะ ตอนนั้นเนี่ยมีเวลาเยอะอยู่เหมือนกัน เป็นช่วงแบบวันหยุดพอดี ก็เลยเลือกที่จะไปมิลานค่ะ ไปมิลาน ไปฟลอเรนซ์ ไป เอ่อ วาติกัน ไปโรม ไปซิงควาเทเร่นะคะ ให้ระวังตัวนิดนึงนะคะ เวลาไปอิตาลีเนี่ย พลอยกับเพื่อนๆเนี่ยเจอโจรมานับไม่ถ้วนแล้ว <laughs> แต่ว่า ก็มันก็อยู่ที่ความระมัดระวังของพวกเราด้วยเนาะ จากนั้นคือเดือนมิถุนายนนะคะ เดือน June พลอยก็นัดกับครอบครัวมาเที่ยวสเปนกัน โดยที่ตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่สเปนก็อากาศกำลังดีนะ คือไม่ได้หนาวแบบต้องใส่เสื้อกันหนาวเยอะๆ คือใส่แค่แจ็คเก็ตบางๆตัวหนึ่งเนี่ยก็เอาอยู่แล้ว ครอบครัวนี่ก็ซื้อทัวร์จากที่ไทยไปเที่ยวสเปน เราก็ซื้อทัวร์อันเนี้ยอันเดียวกันเลย แต่ว่าเราขอแยกตั๋วเครื่องบิน ก็คือเราขอบินจากอังกฤษเนี่ยไปเจอที่สเปน แล้วก็ร่วมทัวร์กับทุกคนด้วยในนั้น ก็ตอนนั้นก็เลยได้ไปเที่ยวกัน ถัดมาเดือนกรกฎาเนี่ยพลอยก็นัดกับเพื่อนๆที่นี่เนี่ยไปซานโตรินีนะคะ ซานโตรินีก็ต้องใช้เชงเก้นวีซ่าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจากที่คุยคุยมาเนี่ยไปมิลานใช่ไหมไปอิตาลี แล้วก็ไปซานโตรินีเนี่ยต้องใช้วีซ่าเชงเก้นนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็เตรียมไว้ล่วงหน้า ของพลอยเนี่ยทำวีซ่าเชงเก้นที่นี่เนี่ยพลอยได้ หก เดือน เพราะฉะนั้นพลอยก็สามารถไปได้หลายประเทศนะคะ ช่วงกรกฎาเนี่ยพลอยไปซานโตรินีของพลอยไป ห้า วัน สี่ คืน ก็กำลังดีนะทุกคน คือซานโตรินีเนี่ยจะมีความชิลๆไปเที่ยวแบบไปมองทะเลไปมองอะไรสวยๆงามๆนะคะ จะเป็นแบบ slow life อะอืมแล้วก็ช่วงนั้นที่ไปกรกฎาเนี่ยก็อากาศดี มีลมเย็นๆ ไม่ถึงกับหนาว ไม่ถึงกับร้อน ซานโตรินีค่าใช้จ่ายพวกโรงแรมถ้าเอาแบบดีๆเลยก็แพงอยู่นะ ทุกคนต้องลองเช็คราคาดีๆ เดือนกรกฎาเนี่ย ปีนั้นอีกอย่างหนึ่งที่พลอยไปก็คือไปดูทุ่งลาเวนเดอร์ คือช่วงนั้นมันฮิตมากไม่รู้ว่าตอนนี้ยังฮิตอยู่หรือเปล่า แต่ว่าเดือนกรกฎาเนี่ยเป็นเดือนที่ช่วงที่ดอกลาเวนเดอร์เนี่ยมันออกกันเต็มเลยพลอยก็เลยได้ไปนะคะ ไปมันจะนั่งออกจากลอนดอนไม่นานมาก ก็ไปถ่ายรูปกับแก๊งสาวๆเนี่ยน่าจะสนุกมากทุกคน นอกจากนี้นะมันจะมีทุ่งดอกไม้ที่อื่นอีก ต้องลองดูว่าช่วงไหนที่เขาจะเปิดให้เข้าชมนะคะ เขาไม่ได้เปิดตลอดทั้งปี ก็ต้องลองหาข้อมูลแล้วก็ plan ดีๆว่าจะไปช่วงไหนคุ้มเนาะ กรกฎาสิงหา กันยา กันยาเนี่ยพลอยส่ง dissertation เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ส่ง dissert เนี่ย ก็แน่นอนว่าก่อนกลับก็ขอไปเที่ยวหน่อย ก็เลย plan ที่จะไปเที่ยวปารีสนะคะ ตอนนั้นเนี่ยคืออยากไปดิสนีย์แลนด์ ก็เลยไปแค่ สาม วัน สอง คืนนะคะ เพื่อที่จะเก็บดิสนีย์แลนด์แล้วก็เที่ยวแบบในปารีสไปถ่ายรูปตามแลนด์มาร์คต่างๆ ก็ตอนนั้นอากาศโอเค เราก็เวลาก็โอเคไม่ได้มากไม่ได้น้อยจนเกินไป แต่อันเนี้ยโชคร้ายนิดนึงทุกคน วันที่จะกลับเนี่ยจากปารีสกลับที่อังกฤษเนี่ย เป็นวันที่มี train strike ก็คือเขาหยุด บริการรถไฟทั้งหมดในปารีส เพราะฉะนั้นก็คือชุลมุนมากๆแบบเพิ่งมารู้ตัววันนั้นเลยว่าอ้าวมันรถไฟมันไม่เปิดนี่นา การที่จะไปเที่ยวแต่ละจุดต่างๆเนี่ย ก็เลยกลายเป็นว่าต้องนั่ง Uber มีกระเป๋าด้วยกระเป๋าลากไปด้วยเพราะว่าไม่อยากกลับมาที่โรงแรมแล้ว เพราะว่าตอนนั้นก็จองโรงแรมมันก็ไม่ได้ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวอะไรมากมาย ก็เลยอยากเอาไปด้วยเลยก่อนที่จะไปสนามบินต่อ ก็กลายเป็นว่าวันนั้นค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็หารถยากมาก พอได้รถก็ค่ารถแพงมาก เพราะว่าทุกคนก็ต้องใช้รถอะ มันต้องมันต้องนั่งรถอย่างเดียวแล้วมันไปอย่างอื่นไม่ได้แล้ว โดยเฉพาะตอนที่จะไปสนามบิน ใช้เวลานานมาก รถติดมาก แพงมาก แถมเกือบตกเครื่องบินนะทุกคนวันนั้นน่ะ ก็กลายเป็นว่าแบบ อ๋อ เพิ่งมาเข้าใจว่า อ้าว ที่ต่างประเทศเขามี train strike กันนี่นาอะไรเงี้ย ก่อนที่จะไปเที่ยวที่ไหน ก่อนวันนั้นๆน่ะ ก็ลองเช็คดูว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้หรือเปล่า เราจะได้ plan ถูกว่าเราควรไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าแบบควรไปแค่ใกล้ๆดีไหม จะได้ไม่ต้องเดินทางเยอะอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็ลองหาข้อมูลดูเนาะ ก่อนกลับไทยเนี่ยป๊ากับแม่พลอยก็อยากมาเที่ยวอังกฤษอีกสักครั้งนะคะ แล้วก็ชวนญาติๆมาด้วย พร้อมที่จะ ถ่ายรูปรับปริญญากัน คือตอนนั้นน่ะมันไม่ได้ช่วงรับปริญญาหรอกทุกคน แต่ว่าพลอยก็เช่าชุดรับปริญญาเนี่ยมาถ่ายเลย เพราะตอนนั้นคือส่งงานทุกอย่างแล้ว แล้วก็มั่นใจมากว่าผ่านแบบถูกต้องทุกอย่างแบบจบแน่นอนอะไรเงี้ย ก็เลยชวนทุกคนมาเที่ยว แต่คราวนั้นเราก็เลือกไปรูททางเหนือของอังกฤษนะคะ โดยที่ให้ทางบ้านจากที่ไทยเนี่ยนั่งเครื่องมาลงที่แมนเชสเตอร์ เราก็นั่งรถไฟไปเจอที่แมนเชสเตอร์ คือสะดวกมากทุกคน แมนเชสเตอร์ก็เป็นอีกเมืองที่นั่งรถไฟไปแล้วก็ไปเที่ยวอะไรเงี้ย โดยเฉพาะคนที่ชอบเกี่ยวกับฟุตบอล คือมันห้ามพลาดอยู่แล้ว ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ไปเที่ยวแมนเชสเตอร์ เราเลือกนอนที่แมนเชสเตอร์ เราจากแมนเชสเตอร์เนี่ยเราก็สามารถเที่ยวแบบ one day trip ไปลิเวอร์พูล นั่งห่างไปแค่ชั่วโมงเดียว หรือไปยอร์กอย่างเงี้ย คือมันเป็นเส้นที่อยู่ใกล้ๆกันนะทุกคน บางคนก็อาจจะไปไปนอนที่ลิเวอร์พูลก็ได้ กลับมาเที่ยวที่แมนเชสเตอร์ แล้วก็ไปเที่ยวยอร์กอะไรเงี้ย แต่ของพลอยเนี่ยพลอยเลือกนอนที่แมนเชสเตอร์เป็นหลัก เพราะว่ามันเป็นเมืองใหญ่ แล้วก็ตอนกลางคืนมันก็มีร้านอาหารมีอะไรให้เลือกเยอะกว่า ก็เลยไล่ๆเที่ยวจากแมนเชสเตอร์ ไปเที่ยวลิเวอร์พูล ไปเที่ยวยอร์ก แล้วก็ ค่อยๆขึ้นเหนือ จากแมนเชสเตอร์พลอยก็พาทุกคนไปเอดินบะระอีกรอบหนึ่ง จากแมนเชสเตอร์นั่งรถไฟด่วนไป เอดินบะระเนี่ยใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง ไม่ได้นานจนเกินไป แล้วก็เที่ยวในเอดินบะระนะคะ ทุกคนก็คือ happy มากอะไรเงี้ยนอกจากที่เล่าที่แบบ เป็นทริปทริปนะคะพลอยก็ชอบไปแบบ one day trip เท่านั้นอะไรเงี้ย ก็จะมีเมืองแบบออกฟอร์ด มีคาร์ดิฟ มีบาธ มีลอนดอน วอริก อะไรอย่างเงี้ยที่มันไปแค่วันเดียวให้ได้รู้ว่าว่าแบบเมืองนี้ประมาณนี้หรอ ก็ไปใกล้ๆเนี่ยก็แนะนำเพื่อนๆลองหารถไฟไปหรือรถบัสก็ได้มันก็ไม่ได้ยุ่งยากมาก ไปแบบไปเช้าเย็นกลับก็โอเค อย่างที่พลอยชอบทำเลยคือไปลอนดอนแบบวันเดียวเท่านั้นทุกคน คือยอมตื่นเช้าหน่อย ตื่นแบบตีห้าหกโมงเพื่อไปรถไฟรอบเช้าๆเลยหรือรถบัสก็ได้นะ ก็ต้องลองเช็คราคาดูว่าอันไหนถูกกว่า แต่ส่วนมากรถบัสจะถูกกว่า แต่ว่าใช้เวลานานกว่าไง บางทีเราก็คือยอมแล้วก็ตื่นเช้าหน่อย นอนบนรถแล้วก็เที่ยวเที่ยวเที่ยว แล้วก็กลับมาตอนเย็น เออ ไว้เดี๋ยวพลอยจะทำ vlog ให้ดูว่า เวลาไปเที่ยวแบบเช้าตรู่เลย แล้วก็กลับมาตอนเย็นเนี่ยหนึ่งวันเนี่ย มันเที่ยวได้หลายที่เหมือนกันนะทุกคน นี่ก็คือทั้งหมดที่พลอยได้ไปเที่ยวตลอดหนึ่งปีของการเรียนปอโทที่อังกฤษ คือ พอมานั่ง list แล้วก็แบบ เอ๊ะ ก็เยอะเหมือนกันนะ เราก็คุ้มอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ไปที่นู่นที่นี่เหมือนที่พลอยได้ไป เพราะว่ามาแล้วอะเนาะ มาหนึ่งปีแล้วเราก็น่าจะได้ใช้เวลาให้คุ้มทุกคน นอกจากที่พลอยเล่าเนี่ย มันจริงๆมันก็มีอีกหลายแถบมากเลยที่มันน่าไปนะคะ อย่างเช่นแบบ Snowdonia อะไรเงี้ย แต่ว่าพวกนี้ต้องขับรถไป หรือว่า ไปแถบทะเลอะไรเงี้ย คือจริงๆมีหลายที่มากๆ อยากชวนให้ทุกคน plan ทริปล่วงหน้านะคะ ลองดูตารางเรียนของตัวเอง แล้วก็ดูว่าปิดเทอมช่วงไหน แบ่งเวลาดีๆ อาจจะทำงานพาร์ทไทม์ระหว่างที่เรียนนิดนึงเพื่อเก็บตังค์บางส่วนเนี่ย เอาไว้ไปเที่ยวกันเนาะ ใครที่อยากรู้เรื่องพาร์ทไทม์ก็กลับไปดูคลิปก่อนของพลอยได้ แล้วก็มีคำถาม มีอะไรที่อยากรู้เนี่ยก็คุยกันได้นะคะ ก็ยินดีที่จะตอบมากๆเลยตามแบบประสบการณ์ที่เราเคยเรียนที่นี่เนาะ งั้นก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย